สวัสดีค่ะ พบกับช่องชอบทำชอบเที่ยว วันนี้พี่ต๋อมจะมาทำเบอร์เกอร์หมู ทำทานเองได้และราคาก็ไม่แพงค่ะ เรามาดูส่วนผสมไส้เบอร์เกอร์กัน หมูบด 3 ขีด หอมใหญ่ น้ำมันงา ซอสหอยนางรม ซอสฝาเขียว พริกไทยดำ และพริกไทยขาวค่ะ ก่อนอื่นเรามาซอยหัวหอมใหญ่ ไม่ต้องถึงกับสับนะคะ ที่เราใส่หอมใหญ่ไปเป็นส่วนผสมไส้เบอร์เกอร์ด้วย ก็เพราะหอมใหญ่ทำให้เบอร์เกอร์มีกลิ่นหอม เสร็จแล้วเรามาหมักด้วยน้ำมันงา 1 ช้อน ซอสหอยนางรม 1 ช้อน และซอสฝาเขียวครึ่งช้อนค่ะ ตามด้วยพริกไทยดำบดหยาบ และพริกไทยขาวค่ะ ที่พี่ต๋อมใส่ทั้งพริกไทยดำและพริกไทยขาว เพราะเขามีความหอมที่ไม่เหมือนกันค่ะ แล้วคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากัน และหมักทิ้งไว้ 15 นาทีค่ะ เรามาเตรียมประกอบเบอร์เกอร์กัน โดยเตรียม bun เบอร์เกอร์ ผักกาดหอม หอมใหญ่ มะเขือเทศ เนยเค็ม เชดดาร์ชีส และซอสมะเขือเทศค่ะ พี่ต๋อมจะเอาเนยมาทา bun เบอร์เกอร์ และใส่เนยในกระทะเล็กน้อย แล้วนำ bun เบอร์เกอร์ลงไปย่าง วันนี้พี่ต๋อมจะใส่เบคอนด้วยนะคะ เราเอาเบคอนมาย่างด้วยค่ะ bun เบอร์เกอร์เหลืองพอแล้ว เราเอาขึ้นมาพักไว้ก่อน คราวนี้เรามาย่างไส้เบอร์เกอร์กันค่ะ เบคอนเหลืองพอแล้ว เราเอาขึ้นมาพักรอไว้ก่อนค่ะ เราจะย่างไส้เบอร์เกอร์จนกว่าจะสุกก่อน ตอนนี้ไส้เบอร์เกอร์เหลืองพอแล้ว เราเอาชีสแผ่นลงไปวาง เพื่อให้เขานุ่มลงค่ะ ตอนนี้เราจะมาประกอบเบอร์เกอร์กัน เราเอาผักกาดหอม วางรองไว้ก่อนเลยค่ะ ตามด้วยหอมหัวใหญ่ ใส่เบคอนและใส่ไส้เบอร์เกอร์พร้อมชีส ตามด้วยมะเขือเทศและซอสมะเขือเทศเลยค่ะ ตอนนี้เราได้เบอร์เกอร์หมูเบคอนชีสทำง่ายๆและราคาไม่แพงไว้ทานแล้ว เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของพี่ต๋อมต่อไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ